สั่งดูคลองหกครับหน้าแหบลำใหญ่ เข้าไฟ ออกไปแล้วครับออกไปอย่างนี้ไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้นไฟเขียวขึ้นทั้งคู่กระโดดนอนตั้งแต่เกียร์สาม
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ Datatec ค่ะ ในงาน NGO สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่สนามคลองห้า Bangkok Drag Avenue จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางบูธของเราก็มีสินค้ามากมายเลย เช่นกรองอากาศ Datatec Tornado นะคะ และเราก็ยังมีของแจกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็สติกเกอร์ Datatec นี่แฟนพันธุ์แท้ต้องมีนะค่ะ นี่ผ้าเช็ดรถ นี่เห็นไหม แล้วก็มีหมอนด้วย คือมีของแจกมากมายเลยนะคะ ที่บูธของเรา วันนี้นะคะในงาน NGO สองพันยี่สิบสี่ ของเราก็มีการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางตรงสุดมัน จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สั่งดูคลองหกครับหน้าแหบลำใหญ่ เข้าไฟ ออกไปแล้วครับออกไปอย่างนี้ไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้นไฟเขียวขึ้นทั้งคู่กระโดดนอนตั้งแต่เกียร์สามกระโดดนอนพร้อมๆพร้อมๆกันดูจากสายตามองไม่ออกมองไม่ถูกต่างคนต่างไม่มีใครไม่มีใครยอมใครต่างคนใส่เกียร์สี่ใส่เกียร์ห้าตบเกียร์ห้าลากเกียร์หกแล้วเดินทางเดินทางหกร้อยเมตรเรียบร้อยราชสีห์เมืองปทุมท้ายพายุนุคลองหกเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง